เพิ่นแม่เพิ่นสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ <chuckles>
เอฟ ซีว่า แม่เพิ่นคนสวยพะไนเอฟ
อา
ซี ใหม่ว่าเพิ่นบ่เคยเห็นแม่เอ้ยน่ะ
อา อืม
งวดที่ผ่านมาแม่เพิ่นฝันว่าพี่ชายมามาอยากได้ที่ดินนะคะ มาแบ่งที่ดินแบ่งไปแบ่งมาบ่เอาที่ดินจะเอาเงินคนละห้าพันนะคะ
อืม
แม่เพิ่นก็ตีห้าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ตัดได้ห้าศูนย์กับห้าศูนย์ศูนย์ห้ากับศูนย์ศูนย์เลขข้างล่างออกห้าศูนย์มาตรงๆนะคะ เอฟ ซี กับฝากค่ากับข้าวมาให้แม่เพิ่นคุณชวนพิษฝากมาให้แม่เพิ่นสามร้อยพ่อแดงฝากให้แม่เพิ่นเป็นกำลังใจให้แม่เพิ่นสองร้อยเป็นเงินห้าร้อยบาทนะคะ
จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอืม
ถึงมือแล้วเด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะ หากับข้าวกับน้ำ
ฝันไปแม่ แม่ฝันไป
บ่ทันได้ฝันดอก
ผู้ผู้เพิ่นมาบอกผู้เพิ่นตายนะมาอีกบ่แม่
ต้องมาล่ะ
คือได้ยินว่าแม่จุดธูปหาเพิ่น
<chuckles> จุดธูปหาอยู่เมื่อคืนนี่ <chuckles>
ขนลุกบ่แม่
ขนลุก ขนลุกพู้นเดะขนลุกอะ
อื
อือเขาบ่ทันปล่อยมาเท่าใดบุ
ม
<laughs>
ความรู้สึกมาแต่ว่าบ่ทันบอกมันบ่
แม่น
จุดธูปแล้วเป็นขนลุก
แม่น จุดธูปเมื่อคืนนี้
ปกติจุดธูปหาคนตายนี่มันต้องจุดกลางคืนแล้วก็ดอกเดียว
จุดเมื่อคืนนี่ล่ะ
แม่นบ่แม่ ดอกเดียวซ้ำ
ดอกเดียวซ้ำ
ย้านบ่
บ่เดะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นพี่ชายแม่นบ่แม่อืมเพิ่นสิมาอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นบ่ทันบอกเนาะ
แม่น สิมาอยู่คิดว่า
งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นมาเถียงเถียงเอาที่เอาไร่เอานานี่เพิ่นมาก่อนจักมื้อหนูก็จำบ่ได้
โอ๊ย มาก่อนเลขสิออกโดนมื้ออยู่เดะ
ที่หนูมาสัมภาษณ์ที่แม่เพิ่นว่าคันมาช้าจักหน่อยมื้ออื่นสิไป
ไป
ไปหยังมื้อนั้น
หาหมอติ วันที่
เออ
วันที่เท่าใด
หนูก็จำบ่ได้ว่าเพิ่นมาก่อนจักมื้อแต่ว่ามันเป็นหลังวันพระ
วันที่ยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบห้า เพราะว่าหมอนัดหวยเม็กวันที่ยี่สิบห้า
แต่ว่างวดนี้จุดธูปหายังบ่ทันมาแต่ว่าเป็นขนลุก
เออ แสดงว่ามื้อนั้นวันที่ยี่สิบสี่ประมาณ
เป็น
ต้องบอกอีกล่ะ มันต้องมาอีกล่ะ เพราะว่าบอกมันอยู่ว่าให้มันมาอีก
บอกบอกเพิ่นบ่ว่าคันบ่ครบห้างวดบ่เลี้ยง
แม่น
อืม
<laughs> เอาจักห้างวดก่อน <chuckles> บอกมันอยู่เมื่อคืนนี่ต้องมาล่ะ
แล้วแม่เพิ่นบ่ฝันหยังบ่คะ
บ่ บ่ทันได้ฝันหยังเดะ
บ่ค่ะ
อือ แต่ว่ามีแต่ตาโจ้ล่ะเลาฝันเกี่ยวรถอยู่เดะ
บ่ค่ะพ่อโจ้ฝันเกี่ยวรถ
จั่งรถคันนั้นสามหกศูนย์สามนั่นล่ะ
รถเก๋ง
แม่น
ได้ยินแต่
เลาว่าเลาขับไป เขาไป
อืม
หลานไปตึกแหอยู่ข้างทางเขาเลยไป อั่น กินปลานำเขาพะนะ เขาฮ้าวปลาขึ้นมาเต็มแหอยู่พะนะเลาว่า
อื ม อื ม
<chuckles> ว่ารถคันเก๋งคันนั้นล่ะ
รถคันนี้ถ้าฝันเกี่ยวมันชอบออกเด้อเนาะแม่เนาะ
แม่น
ทะเบียนรถเป็นสาม
สามหกศูนย์สาม
หก ศูนย์สาม
สามหกศูนย์สาม แต่ว่าของแม่นั่นบ่ทันได้ดอก แต่ว่าของป้าโจ้
ได้ยินแต่พ่อโจ้ว่า
อืม
แม่เพิ่นบ่ฝันเอาเลขพ่อโจ้ไปลงแทนก็ได้ไปตัดหญ้ามาเมื่อยบ่อยากเว้าคลิปให้แม่เพิ่นเว้า
<laughs>
<laughs>
เลาไปตัดหญ้าสองมื้อแล้ว
บ่จ้างคนเลยบ่แม่
บ่ เลาบ่จ้างเลาค่อยเฮ็ดเอามื้อละเล็กละน้อย
เพิ่นเคยเอาเลขรถคันนี้มาลงตอนหนูมาสัมภาษณ์ใหม่ๆที่ว่าเพิ่นขับไปขับรถดึงเบรกมือบ่หลุดนั่นน่ะออกสี่โตเนาะ
อืม ออกหมดทั้งสามตัวสามหกศูนย์สาม
รถคันนี้หนูจำได้เลย
ออกเลยหมดทั้งสี่ตัวเลย
อืม คือตัดจั่งใดมันก็ได้เลขตัวเดียวกันเนาะคันตัดเลขสามตัว
อา
สามตัวมันจะเป็น หกศูนย์สามถ้าตัดคู่หน้าถ้าเลขเลขเลขสองตัวมันสิตัดได้สามคู่ ตัดได้สามหก
สามหก
หกศูนย์แล้วก็ศูนย์สาม
สาม เออ ได้สามตัวแค่นั้น
แต่เก่ารถคันนี้ฝันเกี่ยวยามใดมันชอบออกแน่เนาะ แม่นบ่พ่อโจ้ พ่อโจ้ฝันเกี่ยว ขับรถคันนี้บ่ค่ะรถเก๋งแม่นบ่ คุณอายบ่มีไกลเออ
<laughs>
ตอนเน้นเน้นคู่หน้าหรือคู่หลังนี่ให้แม่เพิ่นเว้าแทนนี่พ่อ
เอ้า
เอา อัน
<laughs> เลขรถนี่แหม
ฝันว่า ฝันว่าหลานไปดึกแหแปดห้าเพิ่นว่าหลานได้ปลาหลายแต่ว่านนทิยาว่าบ่ต้องลงดอกมันเป็นเลขดัง <laughs> ดังคักอีหลีแผงลอตเตอรี่แผงใดไปถามเบิ่งแปดห้าบ่มีขาย
อืม
บ่เว้าเล่นๆนี่แม่หนูไปเบิ่งแล้ว อยู่ห้วยเม็ก อ๋อศูนย์สามเน้นศูนย์สามอยู่ห้วยเม็กอยู่ตลาดกลางดงอยู่
ไสก็บ่มีแล้วแต่เป็นเลขดังเขาเจ้า
บ่มี มื้อเช้าแผงหนึ่งเพิ่นมาเก็บค่าพวงมาลัยนำหนูเพิ่นเอาแผงมานำเปิดออกบ่มีแปดห้า
อืม
แล้วว่าบ่ทันติดอยู่เขาจองแล้วแล้วว่า
อืม
มันก็เบิดตัว
อือ เลขดังมันบ่ออกให้ดอกเนาะ
อืม เนาะ ถ้ามันออกมันสิออกไกลๆเนาะแม่เนาะ
มันดังไวโพด อืม
<laughs> สรุปว่า
<laughs> ของแม่เพิ่นบ่ทันมีแต่ของพ่อโจ้ล่ะนะ <laughs> แม่เพิ่นบ่ทันได้ฝันอยู่
แม่เพิ่นบ่ทันฝันพ่อโจ้เป็นคนฝัน
อืม แต่ว่าเลาสิใกล้มื้อเท่าใดบุเลาจั่งสิมา
อืม
คิดว่าเลาสิมาอยู่เดะ เพราะว่าจุดธูปหาบัดใดก็ขนคิงขนหัวลุกอยู่
อืมจุดธูปดอกเดียวเสียวก็ดอเนาะ
แม่น
จุดธูปดอกเดียวมันคือจุดจุดเอิ้นผี
จุดดอกเดียว เอิ้นผีแล้วเอิ้นชื่อเอิ้นนามสกุลมันพร้อมอะ <laughs>
เอิ้นผี คันบ่เอิ้นชื่อเอิ้นนามสกุลจักผีตัวใดมาน่ะคือคำว่าจุดธูปดอกเดียวมาเด้คันบ่เอิ้นชื่อน่ะ
อา <laughs> อา เอิ้นแล้ว เอิ้นชื่อเอิ้นนามสกุลพร้อมแล้ว
คันบ่เอิ้นชื่อเอิ้นนามสกุล มาได้หลายโตเด้
อืมมาเด้อซั้นดอกว่า อา
แม่เพิ่นบ่ทันฝันพ่อโจ้เป็นคนฝันฝันว่าขับรถเก๋งคันนี้นะคะทะเบียนเต็มเต็มสามหกศูนย์สามนะคะนนทิยาก็ตัดให้เป็นหกศูนย์สามเลขสามตัวตัดคู่หน้ามันจะเป็นสามหกตัดคู่กลางๆมันจะเป็นหกศูนย์ตัดคู่ท้ายจะเป็นศูนย์สามพ่อโจ้ว่าให้เน้นคู่ท้ายคือศูนย์สามนะคะ
อืม อือ
รถคันนี้เคยออกฮอดสี่โตพ่อโจพ่อโจฝันที่นนทิยามาสัมภาษณ์ครั้งแรกนะคะ
ออกสี่ตัวนะมัน
เอฟ ซี เคยถือนำเพิ่นอยู่โอ้พ่อโจสุดยอดมาก เข้าได้ยังไงรางวัลที่หนึ่งสี่ตัวท้าย
<laughs>
<laughs> งวดนั่นได้พี่น้องงวดนี้บ่รู้ว่าจะเข้าสี่โตหรือเข้าสามโตเฮามาลุ้นนำกันนะคะ
อืม
แต่ว่าแม่เพิ่นบ่ทันได้ฝัน
พอดนี่ฝันอยู่บ่ทันได้หลายมื้อเนาะ
บ่ทันได้ฝันบ่ทันมีโตเสี่ยงมันบ่แม่
แม่น
มื้อนี้เอ่อมื้อนี้วันที่ เดี๋ยว
หกคือเจ็ดล่ะ
เจ็ดมื้อนี้วันที่เจ็ด
เจ็ดอ่ะ ยังมีเวลาอีกหลายมื้ออยู่ดอก
อีก อีกอีกแปดมื้อแปดเก้ามื้อ <laughs> แปดมื้อ
<laughs>
อีกหลายมื้ออยู่
หลายมื้ออยู่ดอก
ก็จั่งจะมาตามนำกัน
จั่งมาตามใหม่
เหตุและผลที่นนทิยามานั่น เอฟ ซี ว่าไปตามคลิปหมาให้หน่อยพะนะ
อืม
เพิ่นก็บ่ว่าไอ้น้องโบ้เด้เจ้าโบ้นะ
อืม <laughs> ตามมา
<laughs> หมาคาบเลขสองรอบได้เลขร่วมกันเป็นหกโตเนาะคันตัดออกมาก็สามคู่ก็สิพูดถึงว่าเปรียบเทียบมันก็อ่าเว้าตรงๆอย่าเกลียอย่าอย่าโกรธเด้อค่ะก็ยังได้น้อยกว่านักอันคำนวณเลขอยู่นะ <laughs> อาจารย์คำนวณเลขเพิ่นได้หลายคู่กว่านั้นน่ะนะเลขเจ้าโบ้มันได้น้อยคู่เพิ่นก็เลยอยากให้มาตามนั่นนะคะนนทิยาก็บ่รู้เว้าจั่งใดนะคะ บางคนก็
อืม
อาจจะว่าอุ้ยทำไมเอาอาจารย์ไปเปรียบเทียบกับเจ้าโบ้จังซี้นะแต่ว่านนทิยาก็บ่ได้คิดหยังเด้อค่ะขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้
<laughs> จ้า จ้า
เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่เพิ่นนะคะพ่อโจเป็นคนฝันแม่เพิ่นเป็นคนเว้าแทนนะคะเพิ่นฝันเกี่ยวรถขับรถคันนี้ไปตึกแหกับหลานนะคะทะเบียนรถสามหกศูนย์สามตัดให้แล้วทุกช็อตเลยนะคะเดี๋ยวใกล้ๆมือเดี๋ยวมาตามนำกันว่าแม่เพิ่นจะฝันแบบใดนะคะ
จ้า <laughs> จุดฮอดธูปหายังบ่ฝันอยู่เนาะ
มีแต่คนชิงลุกกันว่าแม่
ขนคิงลุกขนหัวลุกก็จุดจุดอยู่นี่ล่ะกูบ่ขาม
อืม
<laughs> พากันจุดเมื่อคืนนี่เอิ้นชื่อเอิ้นนามสกุลพร้อมพู้นล่ะบอกให้มาแหน่บ่มามิดจัดอยู่
อืม อื
<laughs> คือพวกเขาบ่ทันปล่อยมาจั่งว่าว่า
ม มันปล่อยวันพระได้ไหมอ่ะ
ติ
อืมมื้อนี้ว่ามื้อมื้ออื่นวันโกนมื้อถัดไปวันพระวันเสาร์วันพระวันเสาร์
เอ้า อืม เออ
กะหลังวันพระจังมาถามเนาะ
หลังวันพระจั่งมา
ถ้าแม่ฝันแม่โทรบอกหนูเด้อ
แม่นๆเดี๋ยวสิโทรบอก
ว่านนทิยาแม่ฝันแล้วมามาสิหนูก็สิแล่นมาเลยอ้าวจังมาติดตามนำกันเด้อค่ะ
จ้าๆ <chuckles>